รอมาตั้งนานแล้วแหละ เอาตรงๆ ผมแกล้งจีบทีมงาน สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยครับ ตอนนี้ก็ในช่องอ๋องเอง วันนี้จะพาทุกคนมาอยู่ในช่องของ Ananped นะทุกคนอีกเช่นเคยเลย ซึ่งเป็นรายการที่แบบโอ้โหน่าจะ 2 ปีบวกๆหรือแม้กระทั่ง 3 ปีเลยก็ว่าได้ทุกคนสำหรับการแกล้งจีบทีมงานหรือแม้กระทั่งแกล้งจีบน้องฟ้านั่นเอง ซึ่งหลายๆ คนรู้อยู่แล้วว่าทุกวันนี้ใช่ไหมเขาจิ้นกันแต่จิ้นกันจริง หรือจิ้นกันเล่นแล้วก็ไม่อยากจะฟันธงมาก แต่สำหรับการที่จะเปิดตัวในภายสิ้นปีนี้ที่ข่าวเขากระซิบปลายกระซิบหรือแม้กระทั่งเจ้าตัวบอกเองว่าสิ้นปีนี้จะมีข่าวดีประมาณนั้นทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่าแอบลุ้นว่าจะเปิดตัวเป็นน้องฟ้าจริง ๆ หรือเปล่า แต่ก็ต้องน่าจะใช่แหละทุกคน ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับชมนะทุกคนจริงๆผมวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนที่มีข่าวแล้วสำหรับมีคนขอมาสำหรับรายการแกล้งจีบทีมงานนะทุกคน คือตอนนั้นอะตอนแรกคิดจะทำตั้งนานแล้วทุกคนแต่ด้วยความที่แบบ อ่ะเราก็ตามที่แบบว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวตอนปีใหม่ แล้วก็มาประจวบเหมาะกลับไปย้อนดูความจิ้นความฟินอะไรแบบนี้เรื่องราวที่แบบเขาเคยมีกันมาตั้งแต่น้องฟ้าเป็นเด็กฝึกงานอะไรแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มลุ้นพร้อมกันเลยดีกว่า
พี่มีเรื่องให้พวกเราสองคนช่วยพี่หน่อยตั้งแต่ปีนี้มา
อ่า เป็ดเบฟแนน
อ่า
พี่โดนแกล้งบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นบ้านผี
อ่า
ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
เบฟแนนจีบกัน
จริงๆผมชอบแนนมากนะ
ปีนี้พี่โดนหลอกสารพัดวันเกิดพี่แบบ
คือ
โดน
สารพัด
ไม่รู้สิทุกคน อ่าอย่างวันนี้เป็นคลิปแกล้งทุกคนก็น่าจะต้องมีแนนถูกไหมมีแนนที่จริงๆก็พูดไปสมัยก่อนเลยตั้งแต่พอได้รับกลับไปรับชมทุกคนที่หลาย ๆ คนแนะนำมาใช่ไหมที่เห็นน้องแนน ผมต้องบอกเลยว่าจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบน้องแนนมากนะทุกคนคือเอาตรงๆเป็นคนที่มีความสามารถสูงเลยดีกว่า เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยแล้วก็สวยนะ สวยแล้วก็น่ารักด้วยทุกคนเอาจริงๆนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ
งใครก็ไม่รู้เอาใครมาแทง
เออ
ใช่
ใช่โอ้โหใครกล้าทำอย่างนั้นกับพี่เป็ด
กันหน้าบ้านเออ
ใช่
อันตราย
คือ character เด่นเลย
ไหมเออพวกมึงอะแต่ว่าเองสองคนไม่เป็นไรบางการแกล้งอะแนนก็ไม่ได้มีส่วนร่วม
character ชัดมากสำหรับน้องแนน
ใช่
บางการแกล้งเบฟก็ไม่ได้มีส่วนร่วม
อ่า
ใช่
แต่จะมีบุคคลหนึ่งที่มีส่วนร่วมทุกการแกล้ง
อ่าอ่า
อ๋อมันรอดทุกงาน
ไม่ให้มันรอดมันรวมหัวกับคนอื่นทุกงาน
อ่า อ่า
อ๋อ ใครจะแกล้งพี่มันเอาด้วยหมด
เอาหมด
ใช่ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องฟ้าของเราเอาพี่หนักมากจะโอ้ผีนี่คือแอบในรถแบบแหกเกือบหัวใจวาย
อ่าน้องฟ้าของเรา
เออใช่ไอ้ฟ้า
ตาย
ตอนเนี้ยคือน้องฟ้าของเรานะทุกคน
มีทุกคลิป
แต่อีกหน่อยอาจจะเป็นน้องฟ้าของผมก็ได้ ใครจะไปรู้
ใช่ไหมทุกคลิปวัน
เออ
ซึ่งจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นแล้วแหละ
เกิดนี่ก็ตัวนี้เลย
โอ้ยตัวบิ้วเลยคน
ใช่
ใช่
เนี้ย
นี่ของข้า
และ
อันนี้มันแกล้งด้วยปะเนี่ย
เรือทาส
ไม่ไม่อันนี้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 ฝนตก
เบียวเรือทาส
โอเค
คือตอนเนี้ยฝนจะตกฟ้า มันออกไปซื้อของพ็อป
อ่ะฮะ
อ่า
ถ่ายคลิปพรุ่งนี้วันนี้เนี่ย
ครับผม
ผมก็เลยถือโอกาสเอาคืนฟ้า
อ่า
พี่ตอนนี้ฟ้าเอาคืนแล้วพี่
คือไม่รู้ดิฟังแต่เขาฟังแต่ละคำพูดแล้วแบบคือไม่รู้สิคือด้วยความมันเป็นรายการเก่าสมัยนั้นอาจจะยังไม่มีอะไรก็ได้ทุกคนแต่เพราะถ้าเกิดเป็นการแกล้งถ้าเกิดพูดถึงเป็นคลิปปัจจุบันใช่ไหมผมแอบคิดเลยว่านี่ไม่ได้เป็นการแกล้งทุกคนเป็นการเอาจริงนั่นแหละ ประมาณนั้น
หนูว่าไม่น่าใช่เราเอาคืน
เออ
ตอนนี้ฟ้าเอาคืนแล้ว
ก็คิดว่ามืดนะ
เออใช่ฟ้าเอาคืน
แต่ตอนนี้นี่บ่ายโมงแล้วทุกคน แต่ผมเแม้ฝนจะตกนะครับ
ใช่
แต่ว่าอ่ะนั่นแหละเดี๋ยววันนี้จะแกล้งฟ้า ซึ่งพี่อะไปคิดมานานมากว่าจะแกล้งไง อะไรเจ็บสุดสำหรับแนน
โอ้หลอกผีดิ
ตอนผีพี่เจ็บสุดเหรอ
อ่า
ใช่
ผมว่าน่าจะแกล้งแบบโจรขึ้นบ้าน
หลอกให้รัก
ขโมยของ
เบา
เบาเหรอ
สิ่งที่ทำร้ายจิตใจคนเรามากที่สุด มันคือความรัก
อ่า มันคือความรัก
เพราะความรัก
อ่า
คือดาบสองคม
พี่เอาความรู้สึกมาเล่นเหรอ
นึกว่าความรักชนะทุกสิ่ง
ความจริง
ไม่ก็เผื่อจริงหรือเปล่า
อ่าเผื่อจริงเห็นไหมอ่า
อุ้ยลงแล้วมา
อย่าสาบานเลยนะเดี๋ยวฟ้าผ่า
เอ้ยเรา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 ไปนั่งตรง
เออ
เออ
ผิดไปที่นั่งไปที่หนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่อะเอาคืนในฟ้า
อ๋อ
แต่ว่าพี่จะไม่พี่ไม่ทำอะไรละพี่จะไม่แบบไม่แกล้งแรง ไม่แบบทำร้ายจิตใจ
อ่าฮะ
ไม่ทำให้ตกใจ
อ่า
แต่ทำให้รู้สึก
อ่า
ผม
อย่าบอกนะ
ไอเป็ดมันกลับมาละ
อ่าไอ้เป็ดมันกลับมาละ
นี่พี่จะปลุกวิญญาณสักกลินออกมาอย่างนั้นเหรอ
เองสองคนช่วยดีนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแกล้งจีบฟ้าทั้งวันเลย
โอ้
แกล้งจีบทั้งวัน
เห็นคนดูนี่ทำคลิปเยอะนี่ใน TikTok อ่ะ
นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้ทุกคนสำหรับเรื่องราวในปัจจุบันนะ คือแกล้งจีบทั้งวัน หรือว่าตั้งใจจีบทั้งวันก็ไม่รู้ทุกคนจริงๆอาจจะเป็นตั้งแต่ตอนนี้
อะไรผมไม่เคยเห็นพี่
อ๋อ
เป็นต้นมาเลยก็ว่าได้แต่
พี่เป็ดแบบจีบผู้หญิงนานมาก
เฮ้ยแต่วันนี้พี่ไม่หอยมาก
ก็ไม่ใช่สิ
อ่าฮะ
คือพี่เองสองคนอ่ะช่วย
คือเราอย่าไปมองว่าตอนตั้งแต่ตอนนั้นคืออาจจะสนใจก็ได้เราก็ไม่รู้ความลึกหรือความรู้สึกของเป็ดถูกไหมทุกคน แต่ก็อย่าลืมไปอ่ะจริงๆก็คือไม่อยากจะขุดคุยหรือแม้กระทั่งพูดถึงแล้วกันก็คือจะมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ถูกไหมที่เป็ดก็คือมีแฟนเหมือนกันที่ตั้งใจจะแต่งงานหรือใช้ชีวิตด้วยเลย แต่ก็สุดท้ายก็ได้เลิกลากันไปด้วยความที่แบบอ่ะด้วยความที่ไม่ได้เปิดตัวหรืออะไรแบบนี้ทุกคนก็มีหลังจากที่เรื่อง
บิวแบบ
เอาว้า
เรื่องข่าวนะ
ว
หลังจากที่น้องฟ้าทำงาน
มึงเคยตอนมปลายป่ะที่แบบ
อ่าแบบ
แล้วด้วย
แซวหญิงอะ
เพื่อนแซวกันอ่า
ใช่
คือการฮิ้วมันคือการบิวเว้ย
อ่า
ถูกต้อง
แล้วผู้หญิงจะรู้สึกแบบ
เออ
เขิน
เออเขินเขินเขินมากกว่าเดิม
ก็จะเอ้ยมึง บ้า
ใช่ป่ะเอาเอาตามนี้นะ เดี๋ยวมึงมึงบิวนะ
อ่า
ได้
เฮ้ยอะไร
ใดๆ
เอ้
เนี่ย
คือ
ย
แนนสวยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอฟ้ากลับมากันเพราะว่าอีกน่าอีกวันชั่วโมงกว่า ตอนนี้ฟ้ามาถึงแล้วครับ แล้วก็
ฝนตก อ่า
ฝนตกหนักครับ เดี๋ยวจะไปรับฟ้ากัน
แล้วไฟฟ้า เออ นี่แหละการทำคะแนน
พี่มารับแล้วพี่มารับแล้ว
พี่มารับแล้ว
มาเร็วมาเร็วรถรถ
จริงปะเนี่ย
อ่า
รถ
อ้าว แน่ใจว่าจีบ
โอ๊ยเฮ้ยโทษโทษโทษ
อ่า
เอา
พี่พีนอะไร
ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยเล่นพี่เช็ดหัวให้
อ่า
อืม
ผมเปียกผมเปียกพี่เช็ดหัวให้
ปัจจุบันเนี่ย อันนี้คือเรื่องปกตินะ
ตอนนี้เป้าหมายของเราเขากำลังทำงานอยู่ครับ ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ้ยพร้อมที่จะลุยมานานแล้วอาฮาโยลุย
อ่า แต่ถ้าให้มองย้อนกลับไปอ่ะ ผมชอบน้องฟ้าตอนสมัยนี้มากกว่านะทุกคนคือ ผมรู้สึกด้วยความที่แบบ
TikTok
น่ารักแล้วแบบดูสดใสดูเป็นธรรมชาติ
เอ้ยไฟดับอ่ะร้อน
แล้วก็ดูแบบ
เฮ้ย เฮ้ยเที่ยวนี้ให้ฟ้า
ไม่ต้องแต่งอะไรมากอ่ะ
ว่า ดูแลหน่อยน้องสาวของเราอ่ะ
อ่า อ่า
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้รับเราฝนฝนตกเปียก
อ่าตัวชงสองคนเวฟ
แล้ว
โอ้ยขอบคุณครับ
แนน อ่า ป้อนด้วย
เยอะๆจะได้โตๆ
อ่า
โอ้ไฟดับบ้านกู
คนร้อนเลย
เป็นโคตรร้อนเลย
ร้อนจริงพี่
ร้อนจริงๆพี่ชายร้อนเหรอพัดให้ด้วย
เฮ้ยฟ้าร้อนเหรอ เป็นไงเย็นไหมเต็มที่
คือไม่รู้สิส่วนตัวถ้าเกิดต่อให้เป็นการแกล้งจีบแล้วทุกคนแต่คือมันดูเยอะไปสำหรับผมนะผมรู้สึกกระจีบคนคนหนึ่งเนี่ยคือมันไม่ต้องขนาดแบบตลอดเวลาต้องแบบอุ้ยป้อนข้าวเอานี่ไปเช็ดผมนะหรือแม้กระทั่งว่าเอ้ยอาพัดหน่อยอะไรแบบเนี้ยไม่รู้สิสำหรับผมผมรู้สึกว่าการที่จะจีบอาจจะแบบหยอดหรือไม่ใช่การพูดคุยทุกคนแล้วคือแอบทำอะไรให้อะมันจะรู้สึกดีกว่านะผมรู้สึกแบบนั้น
สบาย เย้ดูแลไง
แต่คือแอบทำอะไรให้แต่ให้เขารู้ว่าเป็นเรานั่นแหละ
ไม่ก็พี่รู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ดีที่แบบให้ซื้อของซื้อพ็อปใช่ไหมเพราะว่าแบบ
อ่าเขาเรียกใส่ใจความรู้สึกใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่า
คนมันไม่พอ ไม่ไม่พี่อันนี้พี่รู้สึกผิดเพราะผมตกกระฟ้าเปียกเดี๋ยวไม่สบายไง
อ่า
ช่วยหนูบ้างดิ หนูใส่แมสด้วยหนูยิ่งร้อน หนูหายใจไม่ออกเลย
อ่า
เอ้ยเอ้ยแนนป่วยเหรอ
แบบ หนูป่วย
อ่า
ลาอยู่สักเดือนนึงก็ได้
โอ้นี่หนูทำงานเพื่อพี่ชายเลยนี่
อ่า
หนูร้อนเลยนี่เหงื่อออกหายใจก็ไม่ออกเออ
อ่า
พี่ชายนั่งดีกว่า มามาคุยกันแบบ
อ่ามาคุยคอนเทนต์กันดู
ไหนไหนคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวพี่สอนเอง
แบบนี้ก็ได้
นี่เดี๋ยวพี่สอน
เดี๋ยวพี่สอนเองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนไอเนนคนจะเกิดอย่ามาคุมกำเนิดดิ
อ่า อ่า
จะได้ไม่เหนื่อยหนูได้
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ทำไม่ทำไหนไหนถึงไหนแล้วครับ
ในในถึงไหนแล้วครับ
อะไรไอ้แนนไอ้แนน
อ่า
พี่สุภาพอยู่แล้วพี่ไม่ให้แบบพวกไอแนนแบบหยาบคาย
อ่า
ฟ้า
อืมดูแลไง
สุภาพ
เอาถูกว่าพี่แกล้งฟ้าตลอดถูกไหมที่ผ่านมาพี่ก็อยากทำดีกับฟ้ามั่ง
อ่า
ฟ้าพี่ฝากเอารถพี่เข้ามาให้หน่อยดิน้ำท่วม
เอ้ยเดี๋ยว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 พี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทำให้
ไม่ถ้าหนูใช้น้องหนูไม่ไม่เอาหนูเกรงใจ
เออเดี๋ยวกูทำให้ไม่ให้ให้มาคิดคอนเทนต์
อ่า
ไม่หนูเกรงใจหนูหนูให้ฟ้าดีกว่า
เดี๋ยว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 พี่ให้ฟ้าคิดคอนเทนต์ เดี๋ยวพี่ให้ฟ้าคิดคอนเทนต์
ไม่รถหนูเดี๋ยวน้ำมันท่วมไทยไง
ไอ้ไอ้แนนแนนนี่หน่อย
เออ
พูด
แนนมานี่ก่อน
วุ่นวาย
อะไรไอ้เนี่ย
วุ่นวาย ปั่นไปปั่นปั่นปั่นจัด
แนนมองนะมองนะพี่ มึงช่วยกูหรือมึงแกล้งกูเนี่ยถามหน่อย
หนูช่วย
มึงมึงไม่รู้สึกมึงช่วยเลย
ไม่
เออ
มึงไม่ชงเลยวะ
ได้คะแนนไง
มึงไม่เป็นธรรมชาติเลยอะ
เออใช่มาดูโบ๊ะเกิน
หนูเป็นธรรมชาติแล้ว
ธรรมชาติเลย
ไปอ่ะ
กูมองไอ้แนนกูอยู่อเมริกา กูมองมาตรงนี้กูก็เห็นว่า
เออ เอา
ได้ได้
มันปลอม
จริงๆคือแนนดูโบ๊ะบะมากเลยซึ่งแปลกจากปกติที่ความเป็นแนนถูกไหมปกติแนนจะต้องแบบเอ้ยดูค่อนข้างเนียนไม่ว่าจะเป็นการแกล้งอะไรต่างๆนานาแต่วันนี้แนนหลุดโบ๊ะมากทุกคนเอาตรงๆเลย
ไม่ธรรมชาติเลยอยู่มาก
เออ
เดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วย
แบบ คือทุกคนเข้าใจว่าผมกำลังทำดีกับฟ้า
คือตั้งใจเหมือนจะไปแกล้งเป็ดด้วยอ่ะไม่ได้ชงอ่ะ
เออตั้งนานไม่เคยช่วยกูเลยกูอยู่ตั้งนานมันไม่ใช่อ่ะ
ก็มันเรื่องจริงมันน่ามันใช่อ่ะ
อ้าวอ้าวเห็นไหมเหมือนจะแกล้งเป็ดมากกว่า
โอเค เดี๋ยวหนูช่วย โอเคโอเค
ขาดดีดิเออ
โอเค โอเค
ไปบอกไอ้เบสด้วยนะ
อ้าว
พี่จัดการอะไรพี่จัดการอะไรเอ้ยเอ้ยมีหนังเรื่องอะไรอาทิตย์นะเอ้ยเดือนนะ
อ้าว
Guardian of Galaxy
การเดียน
มาเจอเจอปะ
ไม่ใช่เหรอ ดูพี่
ดูหมดเลยเหรอ
ใช่ดูกับพี่ชายอะไรเงี้ยก็แฟนเป็นผู้ชาย
อ้าว
ไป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 ดูพี่ปะ
โอ้ยน่าไปว่ะ
ไอยเดี๋ยวกับพี่ป่ะ
เบสจองไหม
ฮะ
จองไหม
นี่ไง ไปดูด้วยกัน
เอาปะทั้งหมดเลย
ฮะ
ดูด้วยกันไหม
ไปดิ ไปดิ
วันเสาร์วันเสาร์ปะ
อ้าว
ได้เสาร์ว่าง อ๋อ ไม่ว่าแล้ว อุ้ยสิลืมลืม
วันวันเสาร์เหมือนจะไม่ว่างทั้งวันเลย
อ้อ
เหมือนมีพา
เออเออหนูไม่ว่างแล้ว
วันอาทิตย์อ่ะ
อ้อ
พาปักเก็ต
แปลกอะ
ไปทำ
ไปเล่นกับดิเช
เอาจริงๆ
หน้า
วันอาทิตย์อ่ะ
ไอแนนทำได้ใช่ไหมผมไป
คือเอาตรงๆคือจะช่วยก็ส่วนช่วยแต่เหมือนช่วยแล้วหลุดด้วยหลุดแบบอยากจะแกล้งเป็ดด้วยคือทั้งเบฟทั้งแนนนะทุกคนตอนแรกบอกว่าว่าก็คือเอาเป็นผมเป็นฟ้าผมก็สงสัยเอานี่ตอนนั้นมากแล้วคืออาจจะอาจจะทำเป็นให้ดูเหมือนมีพิรุธแม้ทุกคนแบบประมาณว่าคือทำเป็นว่าว่างสุดท้ายเป็ดกระพริบตากระพริบตาใส่แกก็กลายเป็นไม่ว่าขึ้นมา เพื่อให้ฟ้าสงสัยว่าทำไมเขาถึงหลีกเลี่ยงกันอะไรแบบนี้ประมาณนั้นหรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจถูกไหม
ไปนวดเท้าพี่
หนังเข้าวันไหน
มันก็มีความเป็นไปได้ไง
เข้าวันที่สามพี่
สามวันอะไร
เหมือนพยายามให้สองคนนี้เขาช่วยชงอยู่
สามวันพุธเราดูเสร็จไวสุดน่าจะวันศุกร์ป่ะ
แต่วันพุธเราทำงานนะ
ใช่เราได้ดูวันศุกร์วันศุกร์ว่างป่ะ
อ่า
ว่าง
วันศุกร์เหรอ
เอ้ยไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ว่า
วันศุกร์ว่างป่ะ
อ่า
ไม่ว่างไม่ว่าง
อุ้ยน่าน่าจะน่าจะได้ดูด้วยกันยากพี่
วันศุกร์
เสาร์อ่ะ
อ่า
เวลาเราไม่ตกวันเสาร์ยิ่งไม่ว่างเลย
โอ้ยอาทิตย์อ่ะ
อ่า
อุ้ยไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
ไม่ฟ้าแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยหนังพวกมาเวลอ่ะ มันต้องดูแรกๆ ไม่งั้นอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวโดน spoil เหรอ
เราโดน spoil
ฟังอยู่เพราะหนูเคยดูกับพี่ชายอยู่ วันพุธกลางคืนนะ
วางวางปะล่ะ
พี่ไปดูกันสองคนก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไกลแนน
อ่า
เออ
เออเดี๋ยวหาวันไปก่อน
กับซีโอ
อ่าโอเค
อ่า
เดี๋ยวพี่อยากดูใช่ป่ะ
เดี๋ยวพี่ตามไป
อ่ะ
อ่าได้เดี๋ยวพี่ตามไป
ถือถือว่าพี่ให้รางวัลที่เราทำงานแบบเหน็ดเหนื่อยอย่างตรากต่ำ
นี่ ให้รางวัล
ดิว
เอาเอาอำนาจ
โอเค
เลี้ยงหนูด้วยปะ
มา มาบีบอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวตามไปวันหลังเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป
เลี้ยงเปล่า
เดี๋ยวตามไปวันหลัง
เบิกเดี๋ยวเบิกค่าบัตร
ถ้าไม่เลี้ยงเดี๋ยวไปเลย
อ่า
ถ้าถ้าพี่ไม่เลี้ยงเดี๋ยวผมจองเลยก็ได้
เออ
เออเดี๋ยวพี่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 เขียน
เดี๋ยวจองวันเดียวกันกับพี่
พี่พี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออเรียกมาคุยอีกทีสิ
ไอ้สองคนนั้นงานไม่ดีเลยครับผม
เออ
เอ้า
ใช่ผมก็รู้สึกแบบเขาปั่น
โทรเรียกมาบีบมีแต่คนขาดอ่ะ ไม่ช่วยเลยอ่ะโทรแน่แน่
ก็อันนี้แอบแอบเห็นด้วยกับเป็ดนะทุกคนผมรู้สึกทั้งเบฟทั้งแดงนะแอบปั่นเป็ดไปด้วยมากกว่าทุกคนมันไม่ได้เหมือนเป็นการชงหรือแบบเข้าสู่จังหวะเพื่อส่งเสริมอะไรแบบนี้ในการที่แบบคือเข้าใจแล้วแกล้งจีบประเด็นหลักก็คือต้องแกล้งจีบถูกไหมแต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ยก็คือเหมือนเขาทั้งสองคนก็คือเหมือนแกล้งซะมากกว่าแกล้งเป็ดไม่ได้แกล้งปลาแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
แนนแนนกับเบฟออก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 มาหาพี่ข้างนอกบ้านแบบเนียนๆดิ
อ่า
อ๋อโอเคได้ได้ได้
โอเคเอาเอาเบฟเอาเบฟมาด้วยนะเบฟมาด้วยนะ
อ่า
เรียกบ่อยจังอะ
โอ้โห แล้วทุกรองเท้าเปียก
เออไม่บ่อยได้ยังไงอ่ะ
ช่วยอยู่นี่ช่วยอยู่
มึงช่วยกูจริงปะเนี่ยกูไม่ไม่ไม่สัมผัสถึงความช่วยเลยกู
ช่วยจริง
ดู
เอ้าช่วย
ดูตลกมากกว่าเอา
ก็ถือว่าเป็นพิรุธป่ะพี่
ใช่
จริงๆคนช่วยอ่ะ
มันต้องมีแบบ
ชั้นเชิงก่อน
หรอ
ถูกต้อง
เออ พอพี่พูดมาเสร็จปะแล้วผมกลับไปแอนเอออตามมาเลยอะ
ใช่
ก็สงสัยดิ
มันดูแปลก
อ่า
ถูกต้อง มันจะต้องแบบมีเป็นระดับก่อน
อ๋อ
เอาตามนั้นนะ
ถูก
เออตามนั้น
อ๋อเอาตามตามตาม
ก็เดี๋ยวโอนค่าหนังมาด้วย
อ๋อ
โอเค โอเค โอเค
แต่ค่าค่าหนังนะสองสองสองใบ
โอเค โอเค โอเค
อ๋อ
อืมตั้งใจทำงานกันขยันขันแข็งเชียว ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองสินะเจ้าฟ้า ว่าจะโดนพี่เป็ดจีบ
อ่าจีบจริงๆนั่นแหละ
ไม่บอกอะพี่ก็ไม่ตัง
เฮ้ยเสร็จยังอ่ะ
อ่าบายเกียวเป็นผมผมรำคาญเอาตรงๆ
ยัง เฮ้ยแนนไปไปไปเตรียมของเลยก็ได้
ไม่ของใคร
ไอของอะผักอะ
อ๋อ
ไม่มี
ไปเตรียม ไปเจ้าฟ้าก่อน
ไม่มี
เจ้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยฟ้ากันเองเดี๋ยวพี่ช่วยฟ้าเดี๋ยวพี่ช่วยฟ้ากัน
อ้อ
ได้ได้
เตรียมตัวถ่ายเลยนะ
พี่เป็ดเดี๋ยวผมฝากวางกล้องก่อนนะพี่
ได้ได้
ใครจะไปรู้
เดี๋ยวผมถ่าย insert ไปเอาของ
ถูกไหมใครจะไปรู้ใครจะไปคิดก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ก็ได้ที่ทำให้ทุกวันนี้เขาเป็นกันแบบนี้ทุกคนหรือแม้กระทั่งอาจจะแอบคบกันแล้ว
ได้
ประมาณนั้นหรือเปล่าก็แต่เขาไม่ฟันธงเราก็อย่าเพิ่งไปฟันธงว่าเขาคบกันจริงๆทุกคน แต่ก็นั่นแหละนะ
ได้ได้
อุ้ยมันไม่หล่นใช่ไหม
อาจจะเริ่มมาแต่ต้นตรงนี้แล้วก็ได้
เดี๋ยวดูเอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูแลให้เองฟ้าเช็ดนี่เดี๋ยวพี่ดูแลฝั่งนี้ให้
เออ
ได้ค่ะ
เช็ดฝั่งนี้เอาให้แห้งกันนะ
อืม
สรุปหนังนี้ไปดูพี่ปะเนี่ยหนังหนังไปดูไหมสรุปอะ
เออ
ไปดูดิ ก็เดี๋ยวพี่แนนพี่เบบ
โอ้ยแล้วถ้าไอ้แนนเบสไม่ว่างอะพี่พี่ต้องโทรขอแม่ฟ้ากันนะ
ฟ้ายังแบบนี่อยู่นะ
เดี๋ยวพี่โทรเลย
ไปดูกับซีอีโอ
โทรอ้าวอนุญาตแม่ไง
อ่า
แต่หนูไปดูกับกับพี่สองคนน่ะเหรอ
หัวหน้าเออ พี่แนนปลอดภัยอยู่แล้วพี่อะ
อ่า
อืม
เขาพูดแปลกๆใช่
ตัวดีเลยพี่อ่ะ
พี่พี่ดูอันตรายเหรอ
เออไอ้ที่
ตัวดีเลยพี่ชาย
พี่พี่พี่ดูอันตรายเหรอ
ไม่มันไม่แปลกได้ไงถามว่าจริงๆมันจะไม่อันตรายหรอกมันจะอันตรายเพราะตอนที่แบบว่าเออพี่พี่ไม่อันตรายหรอกไอตอนออกตัวนี่แหละจริงๆเราไม่ควรออกตัวนะว่าเออเราไม่อันตรายเพราะนั่นแหละไอ้ที่น่าสงสัยสุดคือ
ทำไมอ่ะ
ไอ้คำพูดนั่นแหละ
ตอนที่หนูพูดไหม
ที่ผ่านมามันคอนเทนต์
พี่คอนเทนต์นะ
เออ
มันไม่ มันถ่ายคลิป
แบบน้องข้าวอย่างเงี้ย
อะไร
บางแสนนะอังไม่คอนเทนต์
อย่า
เออ
อย่าไปเชื่อไอ้แนน พี่ไม่มีอยู่แล้วหึงเหรอหึงแล้วเหรอหึงเหรอ
ยังไม่ได้ถึง
เออ
เอามาเลยเอามาเลย
เห็นไหม
อย่าไปเชื่อไอ้แนนมากไม่พี่นี่เฉย
จังหวะมันเข้าได้เข้าเข็มมาก
เฮ้ยแล้ววินเอากล้องไว้ตรงนี้อะไรเนี่ย
ทุกคนก็รู้นี่
กล้องเดี๋ยวหล่นนะวิน
พี่เป็ดเดี๋ยวผมฝากวางกล้องก่อนนะพี่
อ่าแอบ
ได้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 
เดี๋ยวผมถ่าย
ถ่าย
insert
อ่างั้นพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จองเลยนะ
สองคนอะนะ
มันมันยุคสมัยใหม่แล้ว
อ่า
ไม่ มันจะมีคนแบบว่าหรือเปล่าแบบแปลกๆ
เรื่องอะไรเอ้าพี่ยัง
CEO
เอาพี่ยังเคยไปกับไอ้เบฟสองคนเลย ไก่แนนพี่ก็ไป
อ่า
ไก่แนนพี่เคยไปซื้อของไก่แนนสองคนเลย
ได้เหรอ
เออซื้อของทำคลิปปะ
แต่ว่าไม่
อ่าอ่าอ่ายอม
ดิวนะชนเลย
อ่า
แต่พี่ต้องขอแม่หนูก่อน
เออเดี๋ยวพี่โอคุยสบาย
อ่า
เดี๋ยวหนูบอกแม่
ขวัญน่ะคุยสบายขวัญน่ะ ขวัญน่ะ คุยบ่อย
อ่าเรียกกันเพื่อนเลย
พี่คนดีอยู่แล้ว
เจ็ดเสร็จแล้วอะ
โอเค งั้นเดี๋ยวฟ้าไปเตรียมของต่อเลยก็ได้ แต่สรุปตามนั้นนะดีนะ
เออ
ชนหมัดเลยช่วยเกี่ยวก้อนเลยเกี่ยวก้อนเลย
เนี่ยเห็นไหมตอนเนี้ยผมว่า
เอ้ยชวนมาดีกว่า
ไม่เกี่ยวก้อนเลยเกี่ยวก้อนเลย
น่ารัก น้องฟ้าตอนเนี้ย
ใช่ไง
ไม่ไม่ไม่ใช่เราต้องชนกันด้วย
คือน่ารักมาก
จุบกันด้วย
อะไรนะ
เออ
อะไรนะพี่ชาย
โอเคโอเคทำงานต่อทำงานต่อเลย
กล้องอะระวังโดนโอเคโอเคโอเค
เออวินเก็บกล้องเลยวินเก็บกล้องเก็บกล้องในครัวมีอะไรให้เตรียมปะ และตอนนี้เจ้าฟ้าของเราเขากำลังเก็บของอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าน้องสาวของเราโดนมุกเสียวจากผมไป จะเป็นยังไง ผมว่าเขินแน่นอน
คือเอาจริงๆนะทุกคนผมดูแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆอะมันเป็นความที่แบบเหมือนก็คือมันจะเหมือนเล่นก็จริงอยากจะแกล้งก็จริงนะอาจจริงๆมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกบางสิ่งบางอย่างคือการแกล้งที่แบบเล่นกับความรู้สึกอะมันอาจจะเป็นจุดประกายที่ว่าเราไปแกล้งเขาแล้วคือสุดท้ายเราไม่ได้คิดอะไรถูกไหมแต่ถ้าเขาดันคิดขึ้นมาแบบเนี้ยก็คือใครจะรับผิดชอบความรู้สึกทุกคน ผมรู้สึกว่าการแกล้งแบบเนี้ยมันแรงไปจริงๆทุกคน แต่ถ้าเกิดแกล้งเพื่อความสนุกสนานแล้วคือต่างคนต่างไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จบไง แต่ทุกวันนี้ก็เห็นกันอยู่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้น
เพราะผมคือไอเป็ดตัวร้ายอ่ะ
อ้าว
พวกเขา
เสี่ยว
เราอะ
มุกเสี่ยวเลยใช่ไหม
ที่เรา เราไปใช้มาไงเก็บใส่ไว้เรื่อย
เดี๋ยวอันนี้เก็บนี่หน่อยเก็บเก็บเก็บของหน่อยอันนี้
จริงๆวินก็หายไปเลยถูกไหมหายไปจากช่องเลย
หนึ่งวันทีมงานเราทำอะไร
โอ้
อ่า
อ๋อ
เก็บเก็บ
ก็ว่า
ทำทำให้ดูแบบ ขยัน
อ่า
ไม่เก็บของ
ขยันเลยขยันเลย
กล้องมา
แล้วอันนี้ทำอะไรอยู่
ต้องขยันหน่อย
น้องมาช่วยเก็บของ
อ๋อโอเคกันดูแล้ว ตอนนี้เรากำลังเคลียร์พ็อปจัดให้เป็นระเบียบอยู่ไปหนักไหม
อ่า
พี่ช่วยเหรอ
หนักไหมครับ
ไม่เหลือก็ระวังนะพี่ตอนนั้นยังไม่ได้เคลียร์เยอะเลย
ฟันชอบเลี้ยงแมวปะ
ชอบค่ะ
แมวแมวแมวร้องไง
เมียวเมียว
เมียวเมียว
แมวอ่ะชอบร้อง แต่พี่มองอ่ะ ชอบนะ
ชอบแล้วอ่าแมวชอบร้องแต่พี่มองอ่ะชอบแล้ว
แมวอ่ะชอบร้องแต่พี่มองอ่ะก็ชอบแหละ
<laughs> แมวชอบร้องแต่พี่มองอะชอบแล้วเสี่ยวจริง <laughs> เอาดีๆ
ไม่ได้
ไอ้อย่างวะ
เฮ้ยเกะกะว่ะไอวิว
โอ้
ตัวใหญ่ว่ะ อันนี้อันนี้อันนี้
อืม
รักภาษาอังกฤษคืออะไร
love
love สะกดไง
L O V E
ไม่ใช่ U
you อ่า love สะกดยังไง you
ไม่ใช่
เสี่ยวจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้อ้อเออฉันมาทำอะไรที่นี่
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าเอาใส่ TikTok ได้นะคลิปนี้
อ้าว
หืม
ฟ้ามานี่นะครับ อันนี้เคลียร์ของอยู่ใช่ปะเคลียร์ให้หน่อย
ไปอีกแล้ว
เนี่ย นี่ไง
อ๋อเคลียร์เข้าห้อง
ใช่ใช่เก็บไว้หน่อย นี่ไง อันนี้เพนแฟน กัน เอาไปเก็บไว้หน่อยเอาน้ำออกให้ด้วย
เป็นแฟนกัน
จะได้ไปฟังเอาเคลียร์ก่อนคิดเรียงลำดับผิดนะ เรียงให้ถูก เรียงเพนก่อน เพนแฟนแล้วกัน
เพนแฟนกัน
เดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้ยแต่ดูนี่ดิ
อ่าเพนปากกาแฟนพัดลม
อันนี้แหวนทองเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่ซื้อใครซื้อให้แม่
กันก็ปืน
หนูซื้อเอง
ซื้อเองเหรอ เท่าไหร่
สามสี่พันมั้งแค่ไม่
เฮ้ยวินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อบัตรหนึ่งให้เปลี่ยนให้ฟ้าเลย ให้ของขวัญ
ถามจริง
เรื่องอะไร
ไม่เดี๋ยวหักจากเงินเดือน
เอ้าคืออะไรวะ
อ่ะแต่แต่เอาเอาเอานี่เก็บก่อนเก็บให้ดีๆเลย
อ่า
เล่นเยอะระวังชอบจริงนะไม่ใช่
อะไรนะเออเราหรือเปล่า
อ่า
ไม่ใช่หนูค่ะ
ระวังชอบจริงนะ
อยากขี้เหร่ว่ะ
อ่าแล้ว
เหนื่อยว่ะ
ไอชอบกินไม่ได้เหรอ
คำพูดนี้นะทุกคนนะระวังชอบจริงนะเอาจริงๆผมไม่รู้นะก็คือด้วยความถ้าเกิดเขาเปิดตัวมาเสร็จแล้วหลายๆคนสมมติว่าได้กลับมารับชมอย่างเงี้ยอ่าอย่างที่ผมได้รับชมตอนนี้ทุกคนเขาอาจจะฟินกันเลยก็ได้หรือแม้กระทั่งอ่าคำพูดนี้อาจจะเกิดขึ้นมาในบางคลิปก็ได้ทุกคนใช่ไหมระวังชอบจริงน
นี่นี่อะไร
ปากกา
ะ
เอาภาษาอังกฤษคืออะไร
ลง เห็น
อ่า
แฟนกัน
โอเค
โอเค
อ่าว่าแล้วอ่า
โอเคเก็บเก็บเก็บทำงานทำงาน
อ่า
คอนเทนต์สวนสนุก
ไหนสวนสนุก
อ่า
ใช่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ พี่เป็ดไม่ไป พี่เป็ดกลัวความสูง
ลองเห็น
โอ้โหพี่เสนอเป็นสิบรอบสวนสนุกเนี่ย
อ่า
กูโยนไปเที่ยวยังไม่ไปเลย
ไม่แต่ว่ามัน
อุ้ยทำไมแอร์นานจังวะ
เขาบอกว่าให้รอประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าสมมุติว่า
พี่เป็ดไปนี่มะ คอนเทนต์สวนสนุก
ไปไม่หนุก
ดรีมเวิลด์เลยนะ
ไม่หนุกมาเล่นอะไรถ่ายอะไร
อ่า
ไอ้ที่เป็น sky coaster ไง
ได้มัน
ผมชอบนะสวนสนุกอ่ะ
ฟ้าจะไปเหรออ่าไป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 
อ่าเอาไปไปไป
แล้วเมื่อกี้เนี่ยชวนไม่ไป
ไอ้วันนี้ไปถ่ายงานหรืออะไร
ไปถ่ายคอนเทนต์
น้าฟ้าเล่นปะ
เล่น
อ่า
ไอ้แนนเล่นปะไอ้เวฟเล่นปะ
เล่น
นั่นดิ
มันมันคือเครื่องเล่นเลย
มันมีหลายเครื่องเล่นอ่ะพี่ไวกิ้งหรืออะไรเงี้ย คือแบบ
พี่ความทรงจำไม่ค่อยดีกับไวกิ้งหรอ
มาแต่ไอ้ฟ้าชอบเล่นไวกิ้งนะ
แต่ เออแต่สนุก
ไม่เพราะอยากเล่นไอ้นี่ใจแอนดอก
เออแต่สนุกเฉย
ใช่
บ้านแต่เจ๊ดอกมันอยู่ที่สวนสยาม
อ่าถ้าพี่เป็นอะไรไปฟ้าดูแลพี่ปะล่ะดูแลเปล่าแต่ถ้าพี่แบบเมาอ้วกดูแลพี่แบบวันนั้นอะ
อ่าแฟนดูแลเปล่า
ก็ต้องดูแลป่าวะ
อ่า
ดูแลนะ
ดูแลอะไร
แต่ถ้าเกิดถ่ายมันอาจจะได้ไม่นานก็ได้ ถ้าเราไปเล่นอย่างเดียวมันอาจจะได้เยอะกว่า
อ่า
ไปเล่นอย่างเดียวได้เยอะกว่า คือมึงจะไปเล่นหรือไปถ่ายไอแนนจะเล่นหรือถ่าย
ใช่
ไอเบฟอะไปเล่นหรือถ่าย
ไปเล่น
แล้วน้องฟ้าอยากไปไหนครับ
ไปเล่น
น้องฟ้าน้องฟ้าอะไรครับ
อยากไปไหนครับ
คอนเทนต์ก็อยากได้เล่นก็อยากเล่น
อ่า
งั้นไปถ่ายแล้วก็เล่น
อ่ะได้
แต่พี่ต้องเล่นป่ะ
เล่นเล่น
แต่ฟ้านั่งกับพี่ดูแลพี่นะ
อ่า
มันนั่งได้แค่สองคน
ไอแนนมันไม่ดูแลพี่หรอกไอแนนมัน
อุ้ยเดี๋ยวหนูดูแล
ไอแนนมันกรี๊ดอย่างเดียว
อ๋อ
อ่า อ่า
ไอแนนไปแล้วก็ว้ายพี่เคยเห็นไอแนนแล้วไปแล้วก็อี
อ่า
เออใช่ใช่ใช่
อะไรของไอแนนอะ
มึงหน้ากูเดี๋ยวมึงหน้ากูงั้นแหกปากกูเดี๋ยว
หนูไม่ หนูไม่มีเวลาดูแลหรอก
อ่าอ่า
ได้
อ่า
โอเค หนูเข้าใจหนูเข้าใจแล้ว
ยังไงก็ต้องให้ฟ้าอ่ายังไงก็ต้องให้ฟ้าดูแล
อ่าน้องฟ้าดูแลพี่นะ
พี่ไม่ไปเลย
เดี๋ยวหาวันหาวัน
นี่คิดนี่คิดว่ากูเล่นนะเนี่ย
เอาตอนแรกหนูชวนไม่
อ๋อพอดีตอนนั้นพี่ยังคิดไม่ดีเอาได้คอนเทนต์เหรอ
อ่า
ก็นี่ไงคอนเทนต์
นี่ไงสนุกนะ
อ่าโอเคโอเคคุยกันก่อนก็ได้แล้วเรากินข้าว
เอาเอาเอา
สงสัยที่มาไม่ดีสงสัยตอนนี้น่าจะเบื่อบ้าน
อ่า
ไฟมันดับไงความคิดอาจจะเปลี่ยน
อ่า ใช่
อารมณ์คนแก่เป็นโสด
อ๋อ
อ่าอารมณ์คนแก่เป็นโสด
ไม่ไม่แบบต้องการความเย้ยวเย้ยวแบบเออ
อ๋อ อะไรตื่นเต้น
ต้องการแบบ
อ่
หน่อย
ปล่อยอารมณ์แบบคนแก่โสด่อะแบบวัยทองอะอาจจะแบบขึ้นลงลงต้องเข้าใจนิดนึง
าอยากมีคู <laughs> ไว้ทอง
อืมแอบมากินข้าวตรงนี้เหรอ
อ้อ แต่ผมเป็นนะทุกคนคือไม่ได้ว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วไม่ได้เป็นไวทองทุกคนแต่บางทีมันเหมือนเรามีความรู้สึกเอ๊ะเราเป็นไบโพล่าหรือเปล่าบางทีก็อารมณ์ดีบางทีก็แบบเฮ้ยแอบหงุดหงิดบ้างก็มีทุกคนมันแปลกมากผมว่าอาจจะเป็นด้วยความว่าเราพักผ่อนน้อยเหรอมันก็เลยแบบเออรู้สึกบางทีอยู่ที่หงุดหงิดก็หงุดหงิดเฉยเลยแบบนั้นอะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ พี่เป็ดก็ต้องไปนั่งกินด้วยหน่อยซะแล้ว
เออ วายแล้ว <laughs> ไปทุกที่อ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องพี่นั่งดูดิ
เริ่มบอลอยู่
แนนเอาพี่ก็ไปดิ
ฟ้าให้ใจมันดิฟ้าเอาพี่
เอ้ยไม่ไม่แนนไปดีกว่าเดี๋ยวพี่คุยงานกับฟ้า
อ้อ <laughs> ใช้แดน
หมูหมูหมูพอป่ะเอาหมูเพิ่มเลย
เนี่ย จริงๆผมบอกแล้วว่าน้องฟ้าสมัยตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าน่ารัก
ไอ้เบ ฟ เอาของพี่ไป เอาไปพี่ไม่กินเอาไปเลย
เอาไม่กินเหรอ ไม่บอกเอามาดิ
กิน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 อันนี้เราเราเรานี่นะถ่ายทำชีวิตเราว่าไฟฟ้าเราดับเราเป็นไงดับจริง
โคตรสวยเลย
อ้อ
วันนี้พายุเข้าครับแล้วแบบต้นไม้ล้มเราก็ไม่สามารถถ่าย งานที่เราจะถ่ายได้ตอนแรกเราจะถ่าย
ที่จริงอ่ะมันจะไม่ล้มพี่ แต่ทีเนี้ยไอวิวมันเผลอตดมันเดินผ่านป้อมยามแล้วมันเผลอตด
แย่ว่ะพี่วิว
ตด
ตดผ่าน
เออวิวแย่ว่ะ
เออ
ฟ้าหมูเพิ่มเปล่า
ตดทีเสาไฟฟ้าล้ม
หมูพอไหม
เอาหนูเอา
เป็นไงวันนี้พี่ทำตัวดีกับฟ้า
คุยอะไร
ดีแบบดีเกินอะ
อ้าวไม่ดีเหรออะไรอยู่หัวหน้าที่ดีไหมครับ
อ้อ อ้อ
อะไร
อะไรพี่น้ำปลา
ใช่ป้าดิวันวันหนึ่งของเราก็เป็นแบบนี้นะ
เอาอะไร
เอามานั่ง
พี่กำปลาไอวิมจะเอา
วิวพี่ต้องไปให้กูเลย เอาโค้งเรื่องเลย อยากได้พี่เวอร์ชันไหน
เวอร์ชันนี้ก็ได้
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่ามันมันดีอะ
ที่จริงเวอร์ชันที่พัทยาก็ดีนะ
น้องข้าว เอ้ยอะไรไม่ไม่ข้าว
น้องข้าว แข็งใช่ป่ะพี่เวฟข้าว
เออน้องข้าวอีกแล้ว
ใช่ครับน้องข้าวไงน้องข้าวที่ขายพวงมาลัยอ่ะ
อ้อ
แต่พัทยาพัทยาเจนนะ
อ๋อ
น้องเจนจัดที่ขายหมึกช็อตจำได้
อ้อ
เจนที่พี่จะนอนกับเบฟแล้วเบฟบอกว่า
ว่าพี่เป็ดในนครนายกเลยได้ยินไหมคอยช่วยเหลือคนอื่นทำนู้นทำนี้ว่า
เรื่องเปลี่ยนเร็วมาก
ที่พัทยาลืมลืมมันไป เรื่องมันผ่านไปแล้วนานแล้วใช่
อ่าอ่า อดีตที่มันเนี่ยเหรอ
สรุปดิมเบอร์ว่าไง
ไปดิโหพี่ชายใช่ไหม
แล้วเดี๋ยววันนี้ฟ้าไปไหนเนี่ย
แต่ว่ากลับบ้าน
วันนี้นอนบ้านเหรอ
อ้อ
เดี๋ยวเอาเอาผัดไปเลย
ไปไหนอะ
เอาเอาผ่านไป
ไปส่งฟ้า
ป้ารถมาไหมอะ
เลย
ก็ไปดีได้ไปส่งหนูด้วย
ไม่บังคับ
คนละทางคนละทาง
คนละทาง
ถ้าตอนเช้าไฟฟ้ามาไง
เดี๋ยวพี่ให้ไอวินไปรับ
อ้อ
เอางั้นมึงไปรับกูด้วยเลย
ว้าว
ทำไมชีวิต
ใช่เหรอ บ้านแนนใกล้บ้านฟ้าเหรอ
ทางเดียวกันผ่านได้
ทางผ่าน
งั้นตอนเช้าฝั่งรับด้วยแล้วกัน เดี๋ยวนี้ทุกคนกินเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้ใจดีนะครับ
สุดท้าย เอาตรงๆคือเอาแดนมาช่วยหรือตอนนี้กลายเป็นว่าสุดท้ายคือแนนเนี่ยลำบากมากกว่าอีกเอาดีๆคือไม่ได้ช่วยแล้ว
มีอะไรทำมันดับ
ก็เหมือนการเอาคืนแนนด้วยไง
ไปละสุดดีเวิร์พี่ต้องไปปะ
ไปดิ
แต่ว่าดูหนังฟ้าก็ไปนะจริงๆเสียดายอยากชวนพวกนี้ไปด้วยแต่ไม่ว่างใช่ป่ะนะไม่ว่างใช่ป่ะ
อ้อ แต่ไม่ว่าง
วันไหนนะ
ศุกร์ที่ห้าไม่ว่างใช่ป่ะ
เอ้ย
อ้อไม่ว่าง
ไม่ว่างเลย
เสียดายเสาร์อะ
อ้อ
ว่างปะ
ไม่ว่างแต่ว่าไม่ว่าง
อ้อ
อาทิตย์
โอ๊ยไม่ว่างเลยยุ่งทั้งวัน
อ่าโอเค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 
ยุ่งทั้งวันเลย
ก็คือ
ได้วิวดูการเดียนไหม
ไปไป
ดูพี่เป็ด
เออพี่แบบมาดู
อืมก็ไปดูด้วยกัน
อืมพี่ดูการเลียนเหรอ
ว่างเหรอ อืม
ว่าง
อ้อ
ว่างเหรอ
เอาไม่ว่างพี่ต้องต้องทำ
ว่างเหรอ
อ่า
อะไร
เดี๋ยวนี้พี่เป็ดไปดูฟ้าสองคนดิ
พี่ไม่ว่างเหรอ
อ้อ
ยังว่าง
อ้าวแล้วฟ้าว่างเหรอ
ว่าง
เออ
ต้องชี้คอนเทนต์เนี่ยเหรอเฮ้ย เออ ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวพี่กินเองพี่ลืมไป
เออ
กลับนะเรากลับบ้าน
เราไม่ได้มา
ไม่เป็นไร
อ้อเริ่มกลับมาแล้ว
เอาหนักวะพี่ชาย
และแล้วก็ถึงเวลาที่น้องฟ้าจะต้องกลับบ้าน
อ้อ
แต่ก่อนจะจากกัน เดี๋ยวเราไปทำดีกับน้องฟ้าอีกครั้งกันดีกว่าขับรถดีๆนะครับจุมัว
แล้วจะมีเฉลยไหมอ่ะ ไม่ก็คือตอนนี้ก็คือแกล้งจีบจริงๆไงทุกคนแต่ก็คือเข้าใจแหละว่าแกล้งจีบแล้วคือจะเฉลยไหมว่าสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนี่คือแกล้งเล่นทุกคนหรือว่าจบแบบนี้เลยก็คือทิ้งความรู้สึกไว้แบบเนี้ยเหรอที่แบบ
กลับบ้านดีๆนะครับ
มุ้งมิ้งกันทั้งวันอ่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เออดีค่ะ
อ่า
เจอพรุ่งนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมบอกแม่ด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราไปดูหนังกับพี่
อ่า
โอเคนะดิว
หวังว่าแม่หนูจะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยแม่เองครับ แล้วน้ำมันเป็นไงครับน้ำมันเต็มถังไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อโอเคเติมเลยครับเดี๋ยวมาเบิก
ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับไปเลยครับบ๊ายบายครับ
พี่เป็นมาดิ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลฟ้าครับ
ครับ
ขับรถดีๆนะครับ ขับรถดีๆนะครับ
โอ
ถึง้ถึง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 บ้านแล้วบอกพี่ด้วยนะครับ พี่เป็นห่วง
โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับเจอพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
คือถ้า moment นี้ต้องบอกเลยว่าฟินจัดเลยนะ เอาดีๆทุกคนตอนเนี้ยถามว่าจบไหมมันจบแหละแต่คือมันไม่ได้เฉลยด้วยก็คือปล่อยทิ้งความรู้สึกนี้ไว้ก็คือแบบโอเคฟินแล้วก็จบไปเลยทุกคนคือเข้าใจแหละก็คืออ่าอย่างชื่อรายการคือผมแกล้งจีบทีมงานไงแต่คุณทิ้งความรู้สึกแบบนี้โดยที่แบบไม่เฉลยตอนจบว่าเออสุดท้ายทั้งวันเนี่ยคือแกล้งทุกคนคือให้คนดูจบแบบฟินๆโดยที่น้องฟ้าน้องฟ้าก็อาจจะฟินนั่นแหละอาจจะเป็นจุด จุดเริ่มต้นหรือบ่อเกิดของเรื่องราวในปัจจุบันก็เป็นได้ทุกคน โอเค ถามว่าชอบไหมผมชอบนะ มันไม่ได้แบบเหมือนแบบไม่ได้แกล้งอะแต่คือมันเหมือนเรื่องจริงที่แบบผมอยากจีบคนหนึ่งอะไรประมาณแบบนี้ทุกคน ก็จะเหมือนจะตามตื้อทุกวันอะไรอย่างนี้เลยอะก็ชอบจริงๆเลยคือแบบพลาดไปได้ยังไงก็ไม่รู้ทุกคน แต่วันนี้จบไปแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่.